ตีนเป็ดพญาสัตบรรณ ชื่อวิทยาศาสตร์ อัลสโตเนีย สโคลาริส ชื่อวงศ์ อะโพไซนาซีอี ลักษณะวิสัย เป็นไม้ยืนต้น ลักษณะเด่น เปลือกหนาแต่เปราะ ผิวต้นมีสะเก็ดเล็ก ๆ สีขาวปนน้ำตาล ลำต้นตรง แตกกิ่งก้านสาขามาก ลักษณะเป็นชั้น ๆ เปลือกชั้นในมีสีน้ำตาล มียางสีขาว ใบรูปรี แกมรูปขอบขนานถึงรูปหอก ปลายใบเป็นติ่งเล็กน้อย ใบด้านบนมีสีเขียวเข้ม ด้านล่างมีสีขาวนวล ถ้าเด็ดก้านใบจะมียางสีขาว ลักษณะใบยาวรี ปลายใบมน โคนใบแหลม ดอกช่อกระจุก กลีบดอกในตาดอกเรียงจรดกัน กลีบดอกสีขาวหรือสีขาวเหลือง ผลแห้งแก่จะแตกตามรอยประสาน ฝักแบบถั่ว ผลอ่อนสีขาว ผลอ่อนสีเขียว ผลสุกสีน้ำตาล รูปทรงกระบอก ขอบขนาน ปลายโค้งมน เมล็ดมีขนละเอียดนุ่ม บริเวณที่พบ หลังสนามฟุตบอลมหาวิทยาลัยราชภัฏภูเก็ต